สวัสดีค่ะวันนี้ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง LerPinGWorld นะคะอยู่ที่ Skill Up Center นะคะ ยังอยู่ในหัวข้อเรื่องประสบการณ์ในการทำงานนะคะ วันนี้เป็นของผิงเองอยู่ในย่านจิตวิทยาล้วนๆทั้งโรงเรียน
มีทั้ง
โรงพยาบาล แล้วก็ธุรกิจส่วนตัวในย่านธุรกิจ
ธุรกิจ
งานแรกที่ทำเนี่ยเป็นงานโรงเรียน
ตอนปี
ฝึกงานปี 4คือว่าเอาอย่างนี้มันเป็นการทำงานในโรงเรียนเราต้อง
เออ
support เด็ก คือเป็นโรงเรียนทางเลือกค่ะเราไม่ได้นั่งเรียนอ่านเขียน
อืม อืม
งานก็คือเราจะต้องเหมือนกับเป็นพี่เลี้ยงเด็กอะพูดตรงๆเลยแล้วก็
เออเออเออ แล้วเราต้องวิเคราะห์ไหม
ดูแลเด็กไม่
อ้าวดูแลเฉยๆเลยอะนะ
เออพี่เลี้ยงเด็กชัดๆเลย ไม่ต้องวิเคราะห์ไม่ต้องอะไรทั้งนั้น
อ๋อ
ก็บ่ายก็อาจจะมีเขียนนานๆเขียนทีว่าแบบน้องทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเด็กตอนเช้าก็เอามาเล่น
อืม
กินข้าวนอนแค่นั้นเองกิจวัตรนะคะ
อืมอืม อันนี้คือผิงเลือกไปเองหรือว่านี่ตอนฝึกงานอะเลือกเองใช่ไหมอ๋อ
เลือกเองเลือกเองเพราะเห็นว่าเป็นแนวแบบ คือมันน่าจะแบบเป็นอะไรที่ดีนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋ออ๋อมันด้วยความที่มันเป็นโรงเรียนทางเลือกแบบในประเทศไทยมัน่น้อยอ่ะเออ
ใช ใช่ใช่เป็นโรงเรียนแนวที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาน่าเป็น humanism อะที่แบบมองโลกในแง่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเข้าไปจริงๆมันเป็นสังคมในการทำงานมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วมัน
อืม อืม ใช่
เป็นธุรกิจจนถึงขั้นที่ว่าทุกวันเนี้ยเราถึงได้ประสบการณ์ว่าเราจะไม่ทำธุรกิจแบบที่โรงเรียนนี้ทำอะ
อืมอืม
คือว่า เราไม่รู้ว่าเราเข้าใจว่าคนที่เป็นเจ้าของโรงเรียนอ่ะเขาอาจจะมีแนวคิดอย่างที่เขาให้สัมภาษณ์ตามสื่อเยอะแยะเลย
อ่า อ๋อ
จริงๆก็ได้
อ๋อ
แต่ประเด็นคือคนที่เขา
สังคมจริงๆอ่ะอืม
จ้างมาทำงานอะไม่ได้พร้อมจะดูแลน้องขนาดนั้น
เออ
อะพูดตรงๆมันโอเคไหมกับการที่เรียน3เทอมเทอมแล้วเป็นแสนเลย
อืม อืม
เอาลูกเขามาแกล้งอะไม่โอเคเลยอันนี้เป็นที่หนึ่งที่รู้สึกไม่โอเคแล้วก็
อ๋อเออมัน พ่อแม่เขาเหมือน
การเมือง ไว้ใจเราอะเนาะทำไมถึงทำอย่างนั้นอะเนาะแล้วก็สั่ง
เออเนาะ
การเมืองในนั้นอะค่อนข้างเข้มข้น
อืม
อ่ะบอก
อันนี้คือผิงอะทำงานกับคนแบบเยอะไงของเขาอะทำงานคนเดียวมันก็จะแตกต่างกันจากตรงนี้ด้วย
อืมใช่ คือการเมืองในนั้นคือเข้มข้น
อืม
มากอะไร
คนนี้กับคนนี้คนนี้กับคนนั้น
คนนี้ไม่ถูกกันแล้วเขาเอาคืนกันแรงอะไป
เอออะไรอย่างเงี้ย เออ
แรงถึงขั้นแบบก็คือลูกของคนเนี้ยที่ไม่ถูกกันลูกของคุณเออะเขาปิดเทอมเขาเลยเอาลูกมาอยู่ที่กรุงเทพด้วย
อืม
คุณบีไม่ชอบคุณเอวิธีการคือแกล้งลูกของคุณเอไป นี่เรื่องจริงเลยไป
แล้วเด็กโอ้โหเออว่าโหด
โหดโหดจริงๆแล้วทั้งที่เป็นโรงเรียนแนวมนุษย์นิยมนะเว้ย
โหดมาก แบบ อบอุ่นมาอยู่แล้วแบบเหมือนอยู่กับครอบครัว
ใช่ ครอบครัวอะไรแบบเนี้ยคือมันก็เป็นประสบการณ์ที่เห็นมาจนรู้สึกว่าก็ไม่โอเคกับที่นั่น
อืม อืม
อ่ะก็พูดถึงที่นั่นก็จบไปเนาะประมาณนี้
จบไปอ่ะถือว่าแบบประมาณนี้เออว่าไม่ได้แบบจริงๆเราไม่ได้ใช้ทักษะอะไรเยอะแค่เป็นแค่พี่เลี้ยงจริงๆจังๆเลยอะ
อ่ะประมาณนี้นะค่ะ ไม่ พี่เลี้ยงเด็กเออเป็นพี่เลี้ยงจริงจังเลยอ่ะเออ
อืม แล้วก็พอเป็นสังคมตรงนู้นใช่ไหมที่นู่น
แล้วก็ อันนี้ทำที่อเมริกาเอ้ยทำที่อังกฤษ
แล้วที่อังกฤษ
ที่อังกฤษเป็นโรงพยาบาลรัฐ
ของรัฐ
ของรัฐด้วยเป็นหน่วยงาน NHS เออเออเอออันนี้เป็นเคสที่ค่อนข้างโหด
อืม อ่า
มากด้วยความที่เป็นหน่วยงานรัฐบาลเพราะฉะนั้นเด็กที่เข้ามาแต่ละเคสเนี่ยคือเคสที่ตำรวจส่งมาบ้างหรืออะไรบ้างคือไม่มีเคสเบาๆเลยในนั้น
อ๋อ อืมอืม
สนุกมากอันนี้คือสิ่งที่ผิงได้ทำแล้วมันเป็นทักษะของที่เป็นคลิปนักจิตวิทยาให้คำปรึกษาคือแบบ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยคือโคตรมันอะคือมันอาจจะเป็นส่วนตัวเออที่ชอบแบบนี้บางคนอาจจะรับไม่ได้ก็ได้เด็กเข้ามาแบบฆ่าตัวตายหรือเด็กเข้ามาได้ยินเสียงหลอนให้ตัดผมตัวเองตลอดเวลา
อืม ส่วนตัวชอบ อืม
อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าอันเนี้ยมันจะไม่ใช่เหมือนจิตวิทยาคลินิกใช่ปะ
จริงๆก็นักคลินิกเมืองไทยก็ทำอย่างนี้แหละไป
เอาเหรอแต่ว่าที่นู่นเขาแยกเหรอหรือว่าไง
อืม ไม่แย่
อ๋อ
ที่นู่นคือทำหมดเลยคือ
แต่ของผิงอะได้รับแต่เคสเด็กและวัยรุ่นด้วยความที่เรียนมาในสายเด็กและวัยรุ่น
ใช่ เด็กและวัยรุ่น คือที่นู่นเนี่ยเขาประเมินโรคแบบ formulation คือเขาจะไม่ตัดสินว่าคุณเป็นซึมเศร้านะคุณเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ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 เราชอบตรงนี้นะเราชอบตรง
คือสมมติว่าถ้าเขาไม่ผ่านเกณฑ์แต่เขามีอาการเหล่านี้คุณจะไม่รักษาเขาหรออะไรแบบเนี้ยคือเขาใช้การ
อืม
formulation เพราะฉะนั้นนักคลินิกไม่ได้สำคัญกับเขา
เออ อ๋อเอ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 อ
ด้วยความที่ว่ามันไม่มี test เป็นเกณฑ์ชัดเจน นักคลินิกเลยไม่สำคัญกับเขาเออเข้าใจยัง
เออเออเพราะว่าแบบ ต่อให้มีปัญหาเข้ามาแต่ไม่ได้ผ่านเกณฑ์ว่าเป็นโรคนี้นี้นี้ก็ยังรักษาอยู่ดีเอ่อว่ะ
ใช เพราะเป็นเหมือนความเฉพาะของบุคคลอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นนักคลินิกเลยไม่ได้สำคัญที่อังกฤษเท่าไหร่
อืมอืมอืม อ๋อ
อ่ แล้วก็การทำงานที่นู่นเนาะสนุกตรงที่แบบ มันเป็นแบบได้หาคำตอบอย่างน้องคนนึงอะพอไปอ่านเคสกลายเป็นว่า พ่อปู่มีประวัติฆ่าตัวตายอยู่กับพ่อเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเออกว่าจะออกมาเป็นพฤติกรรมหนึ่งที่เราเห็นมันมีด่านหน้ามันมีแค่เนี้ยแต่ความจริงคือแบบถ้าขุดแล้วคือแบบ
อ๋อ มันมีเออมันเออ ยาวมาก
คือมันสนุกตรงนี้อันเนี้ยชอบชอบงานตรงนี้มาก
อ่า อืมความยากความยาก
แล้วมัน ความยากเหรอมันเป็นภาษาอังกฤษอะ
ภาษาเออ
มันเป็นภาษาอังกฤษแล้วน้องด้วยความเป็นวัยรุ่นชาย
สแรง
ความแสรงความ swag
เออ
พูดอย่างงี้แล้วด้วยความเป็นคนอังกฤษอะไปพูด
เออเขาจะพูดแบบสำเนียงแบบเนาะเออ
ฟังยากมาก แล้วบางทีเรานั่ง observe เคสก็จริงเขาอาจจะใช้สัมบัติสำนวนอย่างเป็นแม่อะสมมติว่าล็อตเนี้ยคือแม่เขามาคุยในจิตวิทยาเราไม่
เออ อืมอืมอืม
get อะเขาพูดว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ย
มันต้องเป็นสำนวนเฉพาะเหมือนเป็นศัพท์เฉพาะของเขาด้วยแหละ
ใช่ใช่
ด้วยความที่ผิงไปเรียนแค่ปีหรือปีปีนิดๆ2
2 ปีเอออะไรอย่างเงี้ย
ปีอย่างเงี้ยมันไม่มีทางซึมซับได้ทั้งหมดขนาดภาษาไทยเรายังไม่รู้ได้ทุกคำเลย
ใช่แล้วบางทีแบบมุกตลกอะไป
อืม เออ
ฝรั่งขำเราไม่ขำอะไรอย่างเงี้ยมันก็เออ
ไม่ขำ เหมือนบ้านเราขำแล้วเขาไม่ขำอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ยก็เป็นความยากของการทำนี้แต่คือชอบมากในการรับเคส
อืม เออใช่
กลับมาก็เคยรับเคสอยู่เคสหนึ่งเหมือนกันเป็นเคส
อืม
ภรรยามีสามี อย เคยรับเคสอยู่เคสหนึ่งแล้วก็
เป็นเคสแบบคลาสสิก
คลาสสิกแล้วก็เคยจะทำงานออนไลน์ทีวีแต่ว่าตอนนั้นเขาของงบสสสแล้วเขาอยากได้คนที่มากกว่านั้นเราก็เลยไม่ได้ทำตรงนั้น
นี่ดีกว่า อันที่โรงเรียนนานาชาติชื่อดัง
อ๋อ <laughs> โรงเรียนนานาชาติชื่อดังค่าเทอมหลักล้านต่อปีนะ
อืม อืม
ก็ ไม่มีนักจิตวิทยาโรงเรียน
ซึ่งแปลกนะเรารู้สึกว่า
เขา
โรงเรียนนานาชาติส่วนใหญ่จะมีนักจิตวิทยาอยู่ข้างใน
ไม่มีรวมถึง
เออ
คนใหญ่คนโตในนั้นละกันก็ไม่ได้
อืม
get ว่า
นะเอานักจิตวิทยาเข้าไปทำไม
ใช่ใช่ไม่เข้าใจว่าเด็กสมาธิสั้นมันเยอะหรือไม่ได้เข้าใจว่าเด็กที่แบบ
อืม
โรคบางโรคคือเขาไม่เข้าใจเลยอ่ะ
เออ
ขนาดชื่อดังแล้วก็ ราคาขนาดเนี้ย
ขนาดเนี้ยเออ
แล้วก็เราเขาจะเอาเราไปเป็น reception อ่ะ
อืม
แล้วคิดว่าความคาดหวังที่เขามีต่อเรามันเท่า reception ป่ะก็คงไม่ใช่
อะไรท่านหรออืม
แล้วก็เขาก็
ค่าตอบแทนเรารู้สึกโมโหค่าตอบแทนมากเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่ให้เท่าเด็กปอตรีเมืองไทยอ่ะ
มันก็แบบ
คราวนี้แล้วประเด็นก็คือว่า <laughs> เขาให้เท่าเด็กปอตรีเมืองไทยแล้วเขาก็บอกว่างบเขาว่ามีแค่นี้จริงๆแล้วเราก็พอเข้าใจในจุดนั้นแต่ประเด็นคือบริษัทเนี้ยถ้าไปขุดจริงๆอ่ะหุ้นเขาติด
อืม อืม อืม
top three ของประเทศไทยนะ
อืมแต่ว่ามีงบให้เราแค่นี้
มีอยู่ให้เราแค่นี้ก็เลยตัดสินใจไม่ทำ
ไม่ทำดีกว่า
สุดท้ายก็เลยเลือก way ธุรกิจมาเปิดของตัวเองเป็นวันสุดท้ายของ
อ่าเป็นเวสุดท้าย
Skill Up อันนี้คือแบบการทำธุรกิจมันยากกว่าการเป็นลูกจ้างเยอะมาก
อืม
คือถ้าเราเป็นลูกจ้างเนี่ยผลกำไรเราคือ100%ถูกปะเงินเดือนคือผลกำไร100%แต่นักธุรกิจอะกว่าคุณจะได้กำไรมาเหนื่อยมาก
ใช่ใช่ มันมี อืมคุ้มทุนตอนไหน เข้าทุนตอนไหนมันยังไง
หาลูกค้ายังไง
วิธีการเริ่มตั้งแต่จุดแรก
ลำบากมากเออแต่ว่าอันนี้ก็
เลยยังไงเออ
ถือว่าอยู่ในเวนักจิตวิทยา
ก็ยังอยู่นะ
เออเป็นนักจิตวิทยาแบบว่าเหมือนคล้ายๆกิจกรรมบำบัดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เคสน้องที่เข้ามาทำใจไว้เลยว่าถ้าคุณเปิดธุรกิจเกี่ยวกับจิตวิทยาแรกๆเคสที่เข้ามาหาคุณมักจะหนักเสมอโดยเฉพาะถ้าคุณไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่แบบ
อืมอืมใช่ใช่ อืมเคสจะหนัก หนักมาก
ต่อให้พื้นที่ที่นี่ก็เหอะคนก็ไม่ได้ get ขนาดนั้นอ่ะเออ
อืม ใช่
ก็เคสที่เข้ามาก็จะมักจะหนักอันนี้ก็ทำใจแล้วก็ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในช่วงที่เราก็ยังขาดทุนอยู่
อืม ใช่เพราะว่าด้วยสถานการณ์ด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างมันไม่ใช่ว่าแบบอย่างที่บอกอ่ะมันไม่ได้ปุบปับรับโชคอ่ะ
<laughs> ด้วย ใช่คนเราไม่ได้ปุบปับรับโชคเนาะก็หวังว่าจะมีกับประโยชน์กับน้องๆที่เข้ามาฟัง
อืม
ประสบการณ์ในการทำงานของผิงแล้วกันนะไม่รู้ว่าได้น้อยได้มาก
มันทั้งแบบมันได้ทั้งแบบว่ารู้ว่าสังคมการทำงานของคนอื่นเป็นยังไง
อือหือ
รู้ว่าสิ่งที่คนอื่น offer ให้เราหรือเสนอให้เราเป็นยังไงแล้วก็มันคุ้มกับที่เราเรียนหรือว่าเรามีประสบการณ์มาหรือเปล่าแล้วก็สิ่งที่เราชอบหรืออะไรเงี้ยคือพวกนี้มันเป็นประสบการณ์ทั้งหมดที่ กว่าเราจะถึงแบบโอเคมันจะมาเปิดธุรกิจตรงนี้ได้มันก็ต้องผิงก็ต้องผ่านประสบการณ์พวกนี้มาก่อน เพื่อแบบเอามาใช้ในการทำงาน
เนาะก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับคนที่เข้ามาฟังก็แล้วกันเนาะบ่นไปประมาณ10 นาทีและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะ
เออที่ คลิปหน้า
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย